ล่าสุดนะครับเมื่อตอนเช้าที่ผ่านมาพายุโซนร้อนคาจิกิพัฒนาตัวเป็นไต้ฝุ่นเป็นที่เรียบร้อย ปกคลุมทะเลจีนใต้เกือบทั้งหมดนะครับและคาดว่าในวันนี้ตอนบ่ายตอนเย็นก็จะมีความเร็วลมใกล้ศูนย์กลางประมาณ 140 ถึง 150 กิโลเมตรต่อชั่วโมงก่อนที่จะขึ้นฝั่งที่เวียดนามตอนกลาง ซึ่งเรามาดูเส้นทางของพายุไต้ฝุ่นคาจิกิว่าเขาเคลื่อนตัวอย่างไร โดยในวันนี้อยู่ในพื้นที่ทะเลจีนใต้ตอนกลางโดยคาดว่า จะประชิดชายฝั่งบริเวณเกาะไหหลำตอนล่างและจะลงสู่อ่าวตังเกียในวันที่ 25 เวลาประมาณตอนเช้าผลกระทบก็จะส่งผลต่ออีสานบนและอีสานฝั่งตะวันออกในวันพรุ่งนี้ตอนเช้าตรู่นะครับ สำหรับเวลาประมาณตอนบ่ายในวันที่ 25 ตัวของพายุไต้ฝุ่นคาจิกิก็พัฒนาตัวเป็นพายุไต้ฝุ่นที่มีความเร็วลม 150 กิโลเมตรต่อชั่วโมงและขึ้นฝั่งที่เวียดนามตอนกลางที่เมืองวินของเวียดนามในวันที่ 25 ตอนบ่าย สำหรับตอนเย็นก็จะเคลื่อนตัวผ่านเวียดนามและเคลื่อนตัวเข้าสู่ลาวสำหรับตอนดึกๆในวันที่ 25 ก็จะประชิดในพื้นที่จังหวัดสกลนคร นครพนม บึงกาฬ หนองคาย หนองบัวลำพู และจังหวัดเลย หลังจากนั้นในวันที่ 26 เวลาประมาณตอนเช้าตัวของพายุอ่อนกำลังลงเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำเคลื่อนตัวเข้าสู่จังหวัดน่าน จังหวัดเชียงราย จังหวัดแพร่ บ้านสวน อุตรดิตถ์ ซึ่งจะมีฝนตกหนักมากในพื้นที่ภาคเหนือในวันที่ 26 สิงหาคมนี้ ซึ่งการเคลื่อนตัวของพายุไต้ฝุ่นคาจิกิลูกนี้ค่อนข้างเคลื่อนตัวเร็ว ดังนั้นผลกระทบก็จะมาเร็วไปเร็ว เมื่อตัวของพายุนะครับเริ่มเคลื่อนตัวเข้าใกล้บ้านเรา ลมก็จะกระโชกแรงมากขึ้นนะครับ โดยเฉพาะในพื้นที่อีสานบนในวันที่ 25 ตั้งแต่ตอนบ่ายเป็นต้นไป ส่วนภาคใต้ก็จะมีลมกระโชกแรงตามไปด้วย ดังนั้นนะครับภาคเหนือ อีสานบน อีสานฝั่งตะวันออก ภาคตะวันออก ภาคใต้ฝั่งอันดามัน ลมกระโชกแรง ฝนตกหนัก 80% ในวันที่ 24 จนถึง 27 สิงหาคมนี้ ซึ่งเรามาดูลักษณะอากาศโดยทั่วไปกันต่อนะครับ ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 28 สิงหาคม โดยในวันที่ 24 นะครับ เราดูจากลูกศรสีดำ มรสุมตะวันตกเฉียงใต้วิ่งเข้าไปแล้วไปเลี้ยงตัวของพายุไต้ฝุ่นคาจิกิในพื้นที่ทะเลจีนใต้ และตัวของพายุก็มีโอกาสนะครับที่จะดูดความชื้นออกจากพื้นที่อีสานล่าง บางส่วนนะครับ ย้ำว่าบางส่วน ส่วนภาคใต้กับภาคตะวันออกก็มีโอกาสมีฝนตกอยู่ แต่เราต้องติดตามในวันที่ 25 เพราะตัวของพายุเนี่ยเริ่มจะประชิดชายฝั่งเวียดนามและขอบของพายุเริ่มส่งผลต่ออีสานฝั่งตะวันออกและอีสานบนมากขึ้นเราดูในวงกลมสีดำนี่ก็คือตัวของพายุและเราดูขอบของพายุที่เป็นลูกศรสีชมพูขอบนี้แหละครับก็จะเริ่มสวิงเข้ามาปกคลุมในพื้นที่อีสานบนอีสานฝั่งตะวันออกมากขึ้นในวันที่ 25 เวลาประมาณตอนเช้าตรู่ เรามาดูในวันที่ 25 ตอนเย็น ตัวของพายุเข้ามาในพื้นที่ประเทศลาวมากขึ้นเราดูเหมือนเดิมที่เป็นตัว L นั่นก็คือตัวของพายุ และเราดูในลูกศรสีชมพู นี่ก็คือ ขอบที่มันสวิง ดังนั้นเนี่ยอีสานเกือบทั้งหมดนะครับในวันที่ 25 เวลาประมาณตอนค่ำเน้นอีสานบนอีสานกลางอีสานฝั่งตะวันออกนะครับจะมีฝนตกและวงสวิงของพายุเริ่มส่งผลต่อพื้นที่ภาคเหนือฝั่งตะวันออกและภาคเหนือตอนบนมากขึ้นเช่นเดียวกันในวันที่ 25 ตอนค่ำ มาดูในวันที่ 26 เวลาประมาณตอนเช้าตรู่ ตัวของพายุเมื่อผ่านอีสานบนไปก็เคลื่อนตัวเข้าสู่พื้นที่ชัยบุรีและหลวงพระบาง เราดูอีกครั้งหนึ่งนะครับในวงกลมสีดำนี่ก็คือตัวของพายุ และขอบของพายุก็คือสีชมพูที่ผมเขียนเป็นลูกศรเอาไว้ขอบของพายุยังอยู่ในพื้นที่อีสานตอนบนและขอบพายุก็เริ่มจะส่งผลต่อภาคเหนือมากยิ่งขึ้นหลายพื้นที่เลยทีเดียวครับ และสุดท้ายในวันที่ 26 เวลาประมาณตอนสายๆตัวของ center พายุอยู่ในพื้นที่ชัยบุรีของประเทศลาว ดังนั้นขอบของพายุก็จะส่งผลต่อภาคเหนือทุกพื้นที่ ภาคกลางตอนบนบางส่วน ส่วนอีสานตอนบนกับอีสานฝั่งตะวันออกนั้น ขอบของพายุเริ่มจะส่งผลน้อยลงในวันที่ 26 แต่อย่าลืมนะครับว่าเมื่อพายุเข้าขึ้นฝั่งแบบนี้สิ่งที่จะตามมาก็คือ มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ครับ ดูที่ผมวาดนะครับในลูกศรสีดำมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ มันวิ่งแบบนี้ครับ วิ่งขึ้นมาแล้วตวัดพัดยกพัดยกเพื่ออะไรพัดยกเพราะว่าต้องวิ่งไปหาตัวของพายุในพื้นที่ภาคเหนือนั่นเอง ดังนั้นระหว่างที่มันพัดยกเนี่ยมันก็จะนำความชื้นจากทะเลอันดามัน อ่าวไทยก็คือความชื้นที่อยู่ในวงกลมสีเหลือง เหล่านี้แหละครับอ่าวไทยและอันดามันลมจะพาความชื้นเหล่านั้นผ่านภาคใต้ผ่านภาคตะวันออกภาคกลางตวัดเข้าอีสานและตวัดเข้าภาคเหนือแล้วผ่านไปเลี้ยงตัวของพายุนั่นเองครับ ซึ่งในพื้นที่ภาคตะวันออกภาคกลางอีสานล่างเนี่ยตัวของพายุอิทธิพลของพายุอาจจะไม่ส่งผลเหมือนกับภาคเหนือและอีสานบนแต่ได้รับความชื้นจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่วิ่งส่งความชื้นแล้วผ่านพื้นที่ดังกล่าวเมื่อผ่านเสร็จก็จะเข้าไปเลี้ยงตัวของพายุนั่นเอง ซึ่งเมื่อความชื้นผ่านพื้นที่ไหนพื้นที่นั้นอัตราการเกิดฝนก็จะมากขึ้นนั่นเองครับ และเราต้องติดตามนะครับในช่วงวันที่ 28 ก็มีการก่อตัวของหย่อมความกดอากาศต่ำอยู่ประมาณ1ลูก ดูนะครับในวงกลมสีเหลือง นี่ก็คือการก่อตัวของหย่อมความกดอากาศต่ำ1ลูกในวันที่ 28 เราต้องติดตามว่าเขามีโอกาสพัฒนาตัวเป็นพายุได้หรือเปล่า ซึ่งมาติดตามฝนกันต่อตั้งแต่วันที่ 24 จนถึงวันที่ 27 โดยในวันที่ 24 เวลาประมาณตอนเช้า การเกิดฝนส่วนใหญ่ก็อยู่ในพื้นที่ชายฝั่งของจังหวัดสตูล รวมถึงจังหวัดตรังบางส่วนนะครับ สำหรับในช่วงบ่ายวันที่ 24 การเกิดฝนในพื้นที่ไทยตอนบนค่อนข้างตกหลายพื้นที่ปานกลางเป็นส่วนใหญ่ แต่ตกหนักค่อนข้างต่ำเพราะว่าตัวของพายุเริ่มดูดความชื้นออกไปจากไทยเรา โดยเฉพาะอีสานนะครับโดนพายุดูดความชื้นไปหมด ดังนั้นท้องฟ้าอาจจะปลอดโปร่งในวันที่ 24 ส่วนเวลาประมาณตอนเย็นบ่ายแก่ๆเป็นต้นไป พื้นที่ภาคกลางตอนล่างกับภาคตะวันออกนะครับก็ต้องระวังเรื่องฝนมีฝนตกได้เพราะอะไรครับเพราะว่าตัวของมรสุมตามที่ผมบอกไปเลยก็มีการตวัดเป็นลมใต้เมื่อเขาตวัดเป็นลมใต้ความชื้นในพื้นที่อ่าวไทยก็จะโดนลมเนี่ยนำขึ้นไปส่วนในวันที่ 24 นะครับเวลาประมาณตอนดึกๆฝนก็เริ่มตกในพื้นที่อีสานบนในจังหวัดสกลนครนครพนมมุกดาหารหนองคายบึงกาฬรวมถึงอีสานล่างก็มีฝนตกบางพื้นที่และพื้นที่ภาคกลางตอนล่างส่วนในวันที่ 25 เวลาประมาณ 7 โมงเช้า การเกิดฝนส่วนใหญ่ก็อยู่ในพื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันตกตามชายฝั่งและพื้นที่ภาคตะวันออกในจังหวัดจันทบุรีและตราดส่วนไทยตอนบนส่วนใหญ่ท้องฟ้ายังคงปลอดโปร่งแต่เริ่มมีการก่อตัวของกลุ่มเมฆในพื้นที่อีสานบนและอีสานฝั่งตะวันออกมากขึ้นนะครับ ส่วนตอนสายๆจนถึงตอนเที่ยงการเกิดฝนในพื้นที่ภาคตะวันออกตกมากขึ้นรวมถึงพื้นที่ภาคกลางฝั่งตะวันตกสำหรับอีสานบนกับอีสานฝั่งตะวันออก เริ่มมีการก่อตัวของกลุ่มฝนแบบตกเล็กน้อยเข้ามากับมีท้องฟ้ามืดครึ้มเป็นส่วนใหญ่ สำหรับตอนบ่ายในวันที่ 25 ในพื้นที่ภาคกลางพื้นที่ภาคตะวันออกนะครับ สำหรับอีสานบนกับอีสานฝั่งตะวันออกก็มีฝนตกหนักจากพายุนะครับก็มีฝนตกหนักจากอิทธิพลของพายุส่วนตอนดึกๆนั้น พื้นที่อีสานทั้งหมดเลยนะครับตอนบนทั้งหมดตลอดแนวมีฝนตกหนักรวมถึงตอนดึกๆฝนก็เริ่มจะล้ำไปตกในพื้นที่ของจังหวัดน่าน จังหวัดแพร่ จังหวัดลำปาง จังหวัดเชียงราย จังหวัดอุตรดิตถ์มากขึ้นครับ สำหรับตอนเช้าในวันที่ 26 ฝนยังคงตกอยู่ในพื้นที่อีสานบน แต่ไม่หนักมาก แต่จะไปหนักในพื้นที่ภาคเหนือ ซึ่งจะตกหนักกว่าอีสานบนนะครับ ส่วนตอนเช้าในวันที่ 26 นั้น พื้นที่ภาคตะวันออกก็มีฝนตกจากลมมรสุม ซึ่งภาคเหนือนะครับในวันที่ 26 ก็จะมีฝนตกหนักทุกจังหวัดนะครับสำหรับอีสานบนฝนก็จะเบาลงไปในวันที่ 26 เพราะตัวของพายุ center ของมันออกจากอีสานบนไปแล้วนะครับ ดังนั้นนะครับไทยเราตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 27 ก็จะมีฝนตกกระจายตัวหลายพื้นที่ และตัวของพายุนะครับก็จะออกจากไทยในวันที่ 27 สิงหาคม หลังจากนั้นการเกิดฝนก็จะเบาลงไป ก็จะมีฝนตกตามปกตินะครับจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่เสิร์ฟความชื้นขึ้นไปตกในช่วงบ่ายจนถึงตอนค่ำและตอนดึกนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเราก็ต้องขอลาทุกๆท่านไปก่อน อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ซึ่งฝนจะอยู่กับไทยเราไปจนถึง 28 สิงหาคมนะครับ สวัสดีครับ